สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพเจริญมีรถ L สามหกศูนย์แปด มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L สามหกสามแปดอ่าสามหกศูนย์แปด นะครับ มีใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ ยังต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทครับ คันนี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับนะ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา หนึ่งหมื่น บาทครับ รถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้นะ ลองสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย <coughs> ขับง่ายครับ หน้าไวครับ ไปเลย สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับผม อ่าผมอำพรไพเริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ไม่ซื้อไม่หายว่าอะไรครับกินข้าวปากมาขอกลับบ้านนะ โอเคพอคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ